นครพนมเมืองน่าอยู่ประตูเศรษฐกิจสู่อาเซียนและจีนตอนใต้ตะวันออก จังหวัดนครพนมได้รับการประกาศจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้เป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดในประเทศไทย ในขณะเดียวกัน จังหวัดนครพนมยังได้รับการประกาศเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนมในพื้นที่ สอง อำเภอ สิบสาม ตำบล ภายใต้วิสัยทัศน์เมืองน่าอยู่ประตูเศรษฐกิจสู่อาเซียนและจีนตอนใต้ตะวันออก จุดเด่นของจังหวัดนครพนม เส้นทางการคมนาคมขนส่งทางบกที่สั้นที่สุด เมื่อเดินทางผ่านสะพานมิตรภาพ สาม นครพนมคำม่วน โดยใช้เส้นทางหมายเลข สิบสอง หรือ อาร์ สิบสอง เริ่มจากเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ผ่านด่านจาลอ ด้วยระยะทางเพียง สามร้อยสามสิบ กิโลเมตร ก็จะถึงตอนกลางประเทศเวียดนามที่จังหวัดฮาติง อันเป็นที่ตั้งเขตเศรษฐกิจหวุงอาง ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญบนเส้นทางเส้นเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกและอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง อุตสาหกรรมที่สำคัญเช่น ไฟฟ้าพลังงานความร้อน เหล็ก ปิโตรเคมี การบริการท่าเรือทางทะเล จากนั้นใช้ทางหลวงหมายเลข หนึ่ง เอ ซึ่งเป็นทางหลวงหลักของประเทศเวียดนาม ผ่านทางเมืองวิง นิงบิง ไปยังกรุงฮานอย ด้วยระยะทางรวมเพียง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และยังสามารถเข้าสู่ด่านผิงเสียง มณฑลกวางสี ประเทศจีน ในระยะทางรวมเพียง หนึ่งพันยี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งเป็นอีกด่านที่น่าจับตาของนักธุรกิจไทย เนื่องจากมณฑลกวางสีมีประชากรกว่า สองร้อย ล้านคน ประชากรมีวัฒนธรรมประเพณีและการบริโภคอาหารคล้ายคลึงกับไทย จึงทำให้ปัจจุบันผู้ประกอบการของไทยได้หันมาใช้เส้นทาง อาร์ สิบสอง ในการขนส่งผลไม้สดและสินค้าต่างๆจากประเทศไทยไปยังประเทศจีน เพราะมีระยะทางการขนส่งสั้นกว่า อีกทั้งยังมีต้นทุนค่าขนส่งที่ถูกกว่าอีกด้วย จึงทำให้เส้นทาง อาร์ สิบสอง เป็นเส้นทางที่สามารถตอบโจทย์ได้ดีที่สุดสำหรับการขนส่งและระบบโลจิสติกส์ ตลอดจนการพัฒนาในด้านต่างๆของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนม มูลค่าการค้าชายแดนที่สูงที่สุด มูลค่าการส่งออกและนำเข้าสินค้าผ่านสะพานมิตรภาพ สาม นครพนมคำม่วน มีมูลค่าเพิ่มขึ้นจาก ห้าพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็น แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าการค้าชายแดนระหว่างจุดผ่านแดนถาวรของสะพานมิตรภาพ หนึ่ง หนองคายเวียงจันทร์ จังหวัดหนองคาย สะพานมิตรภาพ สอง มุกดาหารสวรรณเขต จังหวัดมุกดาหาร สะพานมิตรภาพ สาม นครพนมคำม่วน จังหวัดนครพนม พบว่ามูลค่าการค้าชายแดนจังหวัดนครพนมมีการเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด จึงทำให้ผู้ประกอบการค้าหลายรายให้ความสนใจในการที่จะเข้ามาลงทุนและใช้เส้นทางการค้า การลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านผ่านจังหวัดนครพนมเพิ่มมากขึ้น จนทำให้ปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยอดมูลค่ารวมของจังหวัดนครพนมเพิ่มสูงขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดนครพนม การอนุรักษ์เมืองเก่า พื้นที่ชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขงตั้งแต่เทศบาลเมืองนครพนมถึงเทศบาลตำบลธาตุพนม จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์เพื่อส่งเสริมให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เชิงนิเวศ เชิงวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่า และเมืองเส้นทางจักรยานริมฝั่งโขงจากอำเภอเมืองนครพนมถึงอำเภอธาตุพนม การวางผังเมืองเพื่อการพัฒนา แผนทิศทางการวางผังเมืองใหม่เชื่อมโยงระหว่างสะพานมิตรภาพสามกับท่าอากาศยานนครพนม โดยได้ทำการสำรวจวางโครงข่ายการคมนาคมเส้นทางใหม่หรือทำการพัฒนาเส้นทางคมนาคมเดิม เพื่อให้เป็นเส้นทางเชื่อมโยงพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนม ศูนย์การขนส่งชายแดนของกรมการขนส่งทางบก และรองรับรถไฟรางคู่สายบ้านไผ่นครพนม ที่กำลังจะก่อสร้างขึ้น จังหวัดนครพนมจะใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ภูกระแต เป็นพื้นที่หลักในการส่งเสริมให้มีการลงทุนในประเภทต่างๆ โดยต้องเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อรักษาความเป็นเมืองน่าอยู่ ซึ่งถือเป็นจุดแข็งสำคัญในการพัฒนา การส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการส่งออกสินค้าชายแดน จังหวัดนครพนม ได้กำหนดโซนนิ่งการผลิตวัตถุดิบเพื่อส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนม รวมทั้งสนับสนุนให้จังหวัดใกล้เคียงเป็นพื้นที่สนับสนุนวัตถุดิบในการผลิตด้านต่างๆ เช่น ด้านการเกษตร ด้านประมง ด้านปศุสัตว์ ข้าว และพืชไร่ จังหวัดนครพนมพร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์กลางการค้าและโลจิสติกส์ ควบคู่กับการเป็นเมืองผลิตอาหารปลอดภัยและท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ